สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแอมมี่ฟอร์ดออโต้แกลลี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้เราจะพามาชมนะคะ แต่ง XLT แต่วันนี้เราจะแต่งเป็นสีรถสีน้ำเงินนะคะ ตัดกับสีแดง หลาย ๆ รีวิวเนี่ยเราได้ดูการแต่งรถเป็นแบบดำดุหรือว่า เป็นสี ดำสีบรอนซ์เงิน หรือว่าสีขาวซะส่วนใหญ่นะคะ วันนี้เราพามาดูสี signature อีกสีหนึ่งนะคะ ก็คือสีน้ำเงินของรุ่น XLT ของปีนี้ดูนะคะ ความคมชัดเนี่ยสีเนี่ยจะโดดเด่นกว่าปีที่แล้วนะคะแล้วด้านหน้าเนี่ย เพิ่มความโดดเด่นเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับอักษรสีแดงด้วยนะคะ ทางด้านข้างเป็นโลโก้คำว่า Ranger นะคะทำให้ไฟหน้า C clamp ของเราเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ และยังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ตัวอักษรนะคะ 3D ของเรานะคะ ตัวนี้ใช้ขอบสีแดงตัดกับฟอนต์อักษรสีดำนะคะ ให้ดูมีมิตินะคะ ตัวคำว่า Ford เนี่ยลอยตะโกนออกมาเลยนะคะ อันเนี้ยเป็นสกู๊ปนะคะที่ ได้รับความนิยมเนี่ยในการติดตั้งตกแต่งเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นสกู๊ปทำสีดำเงานะคะ ตัดกับตัวสกู๊ปสีน้ำเงินเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตรงโลโก้เนี่ยตัว แรดของเราเนี่ยใช้เป็นตัวสีแดงเงานะคะ เพิ่มความโดดเด่นทำให้มีมิตินะคะในส่วนของฝากระโปรงมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรอบคันกันนะคะ วันนี้บอกเลยว่าแต่งแบบจัดเต็มอีกคันหนึ่งแน่นอนนะคะอ่ะเรามาพร้อมกับด้านข้างนะคะ เราใช้เป็นซุ้มล้อนะคะ วันนี้ใช้ซุ้มล้อแบบเรียบลักษณะพิเศษเนี่ยเป็นตัวดำเงาเนาะทำให้รถเนี่ยดูมีมิติ แล้วก็ดู สวยโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูกันแม็กนะคะแม็กยางตัวเนี้ยยางเราใช้คอร์ลีเดอร์นะคะ ส่วน แม็กเนี่ยเราใช้เป็น แวมไพร์นะคะ สีดำคลิปแดงนะคะ ตัวนี้สเปคยางเนี่ยจะเป็น30นะคะคูณ 12.5 นะคะ ขอบ 20 นะคะเดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนะคะว่าโดดเด่นแล้วก็เนี่ยค่ะ ตรงขอบเนี่ยตัดกับหมุดสีแดง รับกับกระจังหน้าแล้วก็ตัวฝากระโปรงที่ตัดแดงมาด้วย ในการออกแบบนะคะสติกเกอร์ของลูกค้านะคะ ด้านข้างเนี่ย อันนี้ใช้อักษรคำว่าวาแชกนะคะแอมจะบอกว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะออกแบบเองใส่เป็นชื่อใส่เป็นเบอร์โทรหรือว่าใส่เป็นชื่อตัวเอง ใส่เป็นชื่อลูกก็ได้แล้วแต่ลูกค้าออกแบบได้นะคะ ตัวนี้ใช้เป็นอักษรสีขาวตัดกับสีแดงนี่ชื่อของลูกค้านะคะ เรามาชมกันรอบคันแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราออกแบบคำว่า Ranger เป็นรอยอะไรไดโนเสาร์หรือเปล่า <laughs> หรือว่าเป็นรอยกรงเล็บนะคะก็แล้วแต่ความชื่นชอบของลูกค้านะคะในส่วนของ roll bar เนี่ยอันนี้ใช้งานได้จริงนะคะแข็งแรงคงทนด้วยอันนี้ใช้ของ Outlander นะคะ ในการตกแต่งนะคะ มาดูด้านหลังตอนนี้ได้รับความนิยมนะคะในส่วนของ ครอบฝาท้ายด้านหลังเนาะ ตัวนี้จะทำเหมือนกับ กระจังหน้านะคะก็คือสีแดงนะคะตัวอักษรภายในเนี่ยเป็นสีดำนี่ดูชัดแล้วก็ดูแปลกตาโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับอักษรอะคริลิกเราก็ใช้เป็นตัวสีแดงนูนนะคะเพิ่มมิติให้กับฝาท้ายมองได้คมชัดและเด่นมากยิ่งขึ้น นะคะ ชมรอบยังไงบ้างคะกับรถคันนี้ที่เราพาชมนะคะเป็นอีกสีหนึ่งที่หลายๆคนกำลังมองหาอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของคนที่ชอบแต่งแบบ หลายสีออกแบบเองในการใช้รถนะคะการแต่งรถก็บ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์ของลูกค้าของแต่ละท่านนะคะสำหรับ การแต่งรถของวันนี้นะคะก็เป็นอีกสีหนึ่งที่หวังว่าจะโดนใจลูกค้าที่ติดตามและดูรีวิวของแอมทุกท่านนะคะยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการแต่งแบบนี้หรือว่าต้องการแต่งแบบไหนก็อย่าลืมเลื่อนดูคลิปของแอมอีก 2-3 คลิปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ